อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ เอส จี ที Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา cast เกมgrowtopia นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเล่น growtopia นะครับแป๊บนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ สมมุติมันจะมาอย่างนี้นะครับผม พอเราเข้ามาหน้าตาเกมมันก็จะเป็นแบบ จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือถ้าเกิดคุณอยากได้ Go ไอ ดี ก็คือคุณก็ต้องสมัคร คือถ้าเกิดคุณสมัครคุณก็เขียนชื่อคุณไป หรือชื่อที่คุณอยากจะตั้งก็สมมติผมเขียน S หนึ่งนะครับ S G T อ่าเพื่อนดีครับ โอเคครับ ผมเขียน สงสัยผมเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้ อ๋อ ผมเขียนนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อะไรประมาณนี้นะครับ ผมคอนเน็กไปนะครับ ก็นี่ครับ คือถ้าเราเข้ามาใหม่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับ คือมันก็จะมีวิธีการสอนหรือมีอะไรครับ มีวิธีการบอกอะไรประมาณนั้นครับ เอ่อผมก็จะพาไปเติม นี่ครับ สมัคร แล้วกด get go ไอ ดี แล้วก็เขียน name ไปอยากได้ชื่ออะไรนะครับ เราเขียนไป ผมเปลี่ยนภาษาไม่ได้ครับ ผมไม่เข้าใจมันเปลี่ยนภาษาไม่ได้ ผมจะทำใหม่ให้แล้วกันนะครับ เอ่อตามนี้นะ เดี๋ยวผมจะขอออกแป๊บนึงนะครับ ผมจะมาที่ option เอ่ออืมเพื่อผมเปลี่ยนภาษาไม่ได้เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการสมัคร Go ไอ ดี นะครับ คือเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจเซิร์ฟอื่นก่อนนะครับ อ่า ลองลองมาสุ่มเซิร์ฟกัน เอ่อ สมมุติเราจะไป เอ่อคำจำแล้วกันนะครับเป็น คำจำนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเกมให้เล่นอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ คุณต้องสามารถไปให้ได้นะครับคือ ถ้าคุณไปได้คุณก็แบบผ่านด่านได้เลยนะครับ ผมก็ไปไม่ได้ด้วยครับ เอ่อเขาให้คำ นี่ครับ เราให้เล่นครับแล้วก็โดดไปถ้าเราโดนไอ้นี้เราก็จะตายครับแล้วเราจะเกิดใหม่ พอเกิดใหม่เสร็จแล้วก็ต้องไปใหม่โอเคนะครับ เราต้องพยายามเล่นให้ได้ อย่างนี้ครับ เอ่อนี่เป็นกีตาร์หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย ผมก็จะไปที่อื่นดูก่อน นี่มันน่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับพวก ด่านเอ่อ อย่าไปสนใจเลยครับ เราไปดูด่านอื่นกันดีกว่า อ๋อ โอเคครับเราไปอันอื่นกันดีกว่า ต่อไปเราจะไปเอ่อ